เมื่อต้นเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า คู่รักวัยหนุ่มสาว จากเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย ตัดสินใจออกเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศสั้น ฮ่าฮ่า แดเนียล รีดวัย ยี่สิบเก้า ปีและภรรยาของเขาเอมิลี่ รีดวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเพิ่งแต่งงานกันได้เพียง หก เดือน ทั้งคู่ทำงานประจำในออสเตรเลีย แดเนียลเป็นที่ปรึกษาด้านไอทีขณะที่เอมิลี่ทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิกฟรีแลนซ์ พวกเขาใช้ชีวิตเงียบสงบในย่านชานเมืองมักใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ในการสำรวจร้านอาหารใหม่ๆ หรือออกเดินป่าตามสวนธรรมชาติใกล้บ้าน สำหรับทริปฮันนีมูนพวกเขาฝันอยากไปเยือนหลายประเทศในเอเชียแต่ด้วยภาระงานที่รัดตัวทำให้ต้องเลื่อนแผนเดินทางใหญ่ออกไปก่อนพวกเขาจึงวางแผนทริปเล็กๆไปยังฮ่องกงแทน โดยหวังว่าจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มในเมืองที่แสนคึกคักแห่งนี้ดื่มด่ำไปกับการผสมผสานระหว่างวิถีชีวิตสมัยใหม่ และมรดกทางวัฒนธรรมอันเก่าแก่ สำหรับพวกเขาแล้วฮ่องกงถือเป็นจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบ ไม่ไกลจากบ้านนัก และเต็มไปด้วยสถานที่น่าตื่นตาตื่นใจให้สำรวจตั้งแต่ถนนที่จอแจของมงก๊กไปจนถึงวิวอันสงบบนยอดเขาวิกตอเรีย พวกเขามาถึงฮ่องกงในวันที่ สาม มีนาคม สองพันสิบเก้า และเข้าพักที่โรงแรมฮาร์เบอร์วิว ซึ่งตั้งอยู่ในย่านหวานใจ พื้นที่ยอดนิยมที่มีชื่อเสียงด้านชีวิตยามค่ำคืน และวิวริมอ่าว ห้องพักของพวกเขาหันหน้าออกสู่อ่าววิกตอเรีย และเอมิลี่ยังโพสต์รูปพระอาทิตย์ตกลงบนอินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ในที่สุดก็มาถึง รอไม่ไหวแล้วสำหรับการผจญภัยครั้งนี้กับคนโปรดของฉัน เพื่อนและครอบครัวต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพร โดยไม่รู้เลยว่าทริปนี้กำลังจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่จะสร้างความตกตะลึงให้กับทั้งฮ่องกงและออสเตรเลีย แผนการเดินทางของทั้งคู่เรียบง่ายพวกเขาตั้งใจจะไปยังสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังหลายแห่งรวมถึงดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง รถรางขึ้นยอดเขาเดอะพีคและตลาดกลางคืนถนนเทมเพิล ในคืนที่สองของการเข้าพักพวกเขาไปรับประทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารท้องถิ่น เล็กๆใกล้โรงแรม ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่พนักงานเห็นทั้งสองคน ยิ้มและหัวเราะอย่างมีความสุขขณะเพลิดเพลินกับอาหารกวางตุ้งแบบดั้งเดิม สำหรับใครก็ตามที่ได้มองเห็นภาพนั้น แดเนียลและเอมิลี่ในช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวดูเหมือน ไม่มีสิ่งใดผิดปกติพวกเขาก็เป็นแค่คู่รักข้าวใหม่ ปลามันที่กำลังดื่มด่ำกับช่วงเวลาร่วมกันในเมืองต่างแดน แต่ภายใต้พื้นผิวที่ดูสงบสุขนั้นกลับมีอันตรายที่ไม่คาดคิดซ่อนอยู่ซึ่งไม่มีทางที่พวกเขาจะนึกถึงเลย โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ตัวเลยว่าเงามืดกำลังติดตามอยู่ใกล้ๆใครบางคนที่เฝ้ามอง รอคอย และวางแผนมาโดยตลอด แม้ว่าฮ่องกงจะถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ที่ปลอดภัยที่สุด ในโลกแต่ไม่นานมานี้กลับมีอาชญากรรมรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ปลายปี สองพันสิบแปด มีรายงานนักท่องเที่ยวหายตัวไปเพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆหลายกรณีถูกปล่อยให้ค้างคา เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสงสัยว่าอาจมีอาชญากรรมองค์กรอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะกลุ่มที่มุ่งเป้านักท่องเที่ยวที่ดูเปราะบางหรือไม่คุ้นเคยกับเมือง โชคร้ายที่แดเนียลและเอมิลี่ไม่เคยได้รับรู้คำเตือนเหล่านี้สำหรับพวกเขาแล้วฮ่องกงคือเมืองที่ปลอดภัยและน่าตื่นเต้น พวกเขารู้สึกเป็นอิสระขณะเดินเล่นยามค่ำคืนซื้อของฝากหรือจิบกาแฟตามร้านลับในตรอกซอกซอย แต่เมื่อวันหยุดดำเนินต่อไปก็เริ่มมีสัญญาณอันตรายเล็กๆที่แทบจะมองไม่เห็นปรากฏขึ้น สัญญาณที่กว่าจะเข้าใจก็สายเกินไปแล้ว และในวันที่ หก มีนาคม สองพันสิบเก้า ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เช้าวันที่ หก มีนาคม สองพันสิบเก้า เริ่มต้นเหมือนเช้าทั่วไปของแดเนียลและเอมิลี่พวกเขาตื่นนอนราว แปดโมงเช้า ภายในห้องพักชั้น สิบห้า ของโรงแรมฮาร์เบอร์แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ที่หันหน้าไปยังอ่าววิกตอเรีย เอมิลี่ชงกาแฟขณะที่แดเนียลเปิดโทรศัพท์เช็คพยากรณ์อากาศของวัน ตามกำหนดการทั้งคู่ตั้งใจจะไปเที่ยวที่หมู่บ้านหนองผิง และนั่งกระเช้าลอยฟ้าเพื่อไปชมพระพุทธรูปองค์ใหญ่เทียนฐาน ซึ่งเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปนั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อนออกจากโรงแรมเอมิลี่ส่งข้อความหาพี่สาวของเธอที่เมลเบิร์นเขียนว่า กำลังออกเดินทางอาจติดต่อไม่ได้สักพักรักนะ นั่นคือข้อความสุดท้ายที่มีใครได้รับจากเธอ กล้องวงจรปิดที่ล็อบบี้ของโรงแรมแสดงภาพของทั้งคู่เดินออกจากอาคารเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที แดเนียลใส่เสื้อยืดสีเทากับกางเกงขาสั้นสีดำส่วนเอมิลี่สวมเดรสสีน้ำเงินพร้อมกระเป๋าใบเล็กสีขาวสะพายข้าง พวกเขาดูมีความสุขและผ่อนคลายขณะเดินไปยังสถานีรถไฟใต้ดินหวานใจซึ่งอยู่ห่างจากโรงแรมไม่กี่บล็อก จากที่นั่นทั้งคู่จะนั่งรถไฟข้ามเมืองไปยังเกาะลันเตา แต่ที่น่าประหลาดก็คือทั้งคู่ไม่เคยไปถึงหมู่บ้านหนองผิง กล้องวงจรปิดที่สถานีตงชุงซึ่งเป็นจุดสุดท้ายก่อนถึงสถานีกระเช้าลอยฟ้าไม่พบภาพของพวกเขาเลย พวกเขาหายตัวไประหว่างทาง พอถึงเวลาสองทุ่มความกังวลก็เริ่มก่อตัวขึ้นครอบครัวของเอมิลี่สังเกตว่าเธอไม่ได้อัปเดตโซเชียลมีเดียตลอดทั้งวันซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติมากเพราะก่อนหน้านี้เธอมักโพสต์ภาพแทบทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง พี่สาวของเธอส่งข้อความไปหลายครั้งแต่ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่ถูกเปิดอ่าน พ่อแม่ของแดเนียลพยายามโทรหาเขาแต่โทรศัพท์กลับปิดเครื่อง ตอนแรกพวกเขาคิดว่าทั้งคู่แค่อยู่นอกพื้นที่สัญญาณหรือกำลังพักจากการใช้โทรศัพท์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงโดยที่ไม่มีใครได้ยินข่าวคราวใดๆความกังวลก็เริ่มกลายเป็นความหวาดกลัว พนักงานโรงแรมเองก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติแดเนียลและเอมิลี่ยังไม่กลับเข้าห้องพัก เตียงยังคงไม่ได้เก็บเหมือนเช้าที่ออกไป กระเป๋าเดินทางก็ไม่ถูกแตะต้องและของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่ทั้งคู่ซื้อจากตลาดกลางคืนถนนเทมเพิลเมื่อคืนก่อนก็ยังคงวางอยู่บนโต๊ะ พนักงานแผนกต้อนรับตรวจสอบประวัติการเข้าพักและยืนยันว่า ทั้งคู่ยังไม่ได้เช็คเอาท์หรือแจ้งว่าจะกลับมาช้า เที่ยงคืนผ่านไปโดยที่ยังไม่มีวี่แววของแดเนียลและเอมิลี่ทางโรงแรม จึงติดต่อไปยังตำรวจฮ่องกงเพื่อรายงานคนหาย เจ้าหน้าที่ถูกส่งมายังโรงแรมเพื่อตรวจสอบห้องพักและรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นทันที ตำรวจสอบถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวล่าสุดของทั้งคู่ตรวจเช็คกล้องวงจรปิด และบันทึกภาพสุดท้ายที่พบทั้งคู่กำลังออกจากล็อบบี้เมื่อเช้า ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงคดีนี้ ก็ยกระดับขึ้นทันทีการหายตัวไปของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ คู่สามีภรรยาใหม่ ที่อยู่ระหว่างการฮันนีมูนถูกทางการให้ความสำคัญอย่างสูง ตำรวจรีบจัดตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อติดตามเส้นทางของทั้งคู่ในวันนั้น โดยหวังว่าจะพบเบาะแสว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าตอนนั้นมันสายเกินไปแล้ว เมื่อทางการเริ่มค้นหาแดเนียลและเอมิลี่ก็ได้พบกับจุดจบอันน่าเศร้าไปเรียบร้อยแล้ว ในที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งถูกซ่อนเอาไว้ในเงามืดของเมืองนี้ เช้าวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับการค้นพบอันน่าตกใจและสะเทือนใจ เวลาประมาณ หกนาฬิกาสิบห้านาที นักวิ่งท้องถิ่น คนหนึ่งกำลังออกวิ่งตามทางเดินเงียบๆใกล้อ่างเก็บน้ำเทียนมู่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องเส้นทางเดินป่าที่สงบ และวิวธรรมชาติที่สวยงาม ที่นั่นอยู่ห่างไกลจากจุดท่องเที่ยวทั่วไป และไม่ใช่ที่ที่นักท่องเที่ยวจะมาเดินเล่นบ่อยนัก นักวิ่งคนนั้นสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติบริเวณริมทางเดิน มันดูเหมือนกระเป๋าเป้ใบหนึ่งที่ถูกโยนทิ้งไว้ในพุ่มไม้ ด้วยความสงสัยเขาเดินเข้าไปใกล้ๆและพบว่าภายในกระเป๋ามีหนังสือเดินทางของออสเตรเลียสองเล่ม กระเป๋าสตางค์ที่มีบัตรประจำตัวของแดเนียล รีด และกระเป๋าสะพายสีขาวใบเล็กที่ตรงกับคำบรรยายของกระเป๋าที่เอมิลี่ใช้ เมื่อรับรู้ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์นักวิ่งคนนั้น จึงรีบโทรแจ้งตำรวจทันที เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจเขตตะวันออกเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ หลังจากตรวจสอบสิ่งของพวกเขาก็ยืนยันว่าของที่พบตรงกับรายงานคนหายที่เพิ่งรับแจ้งไปไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า พื้นที่โดยรอบถูกปิดล้อมทันทีขณะที่ทีมสืบสวน เริ่มค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม และเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตรจากจุดที่พบกระเป๋าเจ้าหน้าที่ก็พบกับร่างสองร่าง ซุกซ่อนอยู่ใต้ชั้นใบไม้และกิ่งไม้ใต้เนินเล็กๆข้างทางเดิน ทันทีที่เห็นก็รู้ได้ในวินาทีแรกว่าเหยื่อทั้งสองถูกฆาตกรรม แดเนียลมีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง ซึ่งน่าจะเกิดจากการถูกตีด้วยวัตถุทื่อขณะที่เอมิลี่มีร่องรอยการถูกรัดคอ อาการบาดเจ็บของทั้งคู่บ่งชี้ว่าการโจมตีนั้นโหดเหี้ยมและจงใจ ข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เริ่มต้นจากคดีคนหายกลายเป็นคดีฆาตกรรมสองศพที่ได้รับการยืนยันแล้ว เจ้าหน้าที่สอบสวนจากหน่วยอาชญากรรมร้ายแรงถูกนำตัวเข้ามารับช่วงการสืบสวน และทีมพิสูจน์หลักฐาน เริ่มปฏิบัติงานในที่เกิดเหตุ พวกเขาเก็บรวบรวมทุกอย่างที่อาจนำไปสู่ตัวฆาตกร หรือฆาตกรหลายคน ความตกตะลึงแผ่ขยายไปทั้งฮ่องกง และออสเตรเลียในขณะที่รายละเอียดเริ่มเปิดเผยออกมา พวกเขาทั้งสองไปจบชีวิตที่อ่างเก็บน้ำเทียนมูได้อย่างไร ในเมื่อมันอยู่ไกลจากจุดหมายที่วางแผนไว้ แล้วทำไมใครบางคนถึงต้องการทำร้ายนักท่องเที่ยวบริสุทธิ์สองคนที่มาเพียงเพื่อฮันนีมูน และที่น่ากลัวที่สุด พวกเขาถูกเลือกเป็นเป้าหมายโดยเจตนา หรือไม่ ทฤษฎีเริ่มต้นชี้ไปที่การปล้นที่ผิดพลาด แต่บางอย่างในที่เกิดเหตุนั้นกลับรู้สึกว่าไม่ใช่แบบนั้น กระเป๋าเงินของแดเนียลยังมีเงินอยู่ครบและกระเป๋าถือของเอมิลี่ยังมีของมีค่าเช่นโทรศัพท์และเครื่องประดับ หากการขโมยไม่ใช่แรงจูงใจนักสืบเริ่มสงสัยว่าอาจมีบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวของการเดินทางที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ นี้ ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงแต่แถบเทียนมู่ในเช้าวันนั้นเงียบสงบมีกล้องน้อยและแทบไม่มีรถผ่าน ทีมสืบสวนขยายวงค้นหาขอภาพจากสถานี เอ็ม ที อาร์ เส้นทางรถบัส และธุรกิจใกล้เคียงเพื่อพยายามติดตามว่าแดเนียลและเอมิลี่เดินทางจากย่านหวายไปยังอ่างเก็บน้ำได้อย่างไร ในขณะเดียวกันที่โรงแรมฮาร์เบอร์วิวเจ้าหน้าที่ตรวจสอบห้องพักของทั้งคู่สัมภาษณ์พนักงานและแขกคนอื่น ฮ่าฮ่า ไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติและไม่พบร่องรอยการงัดแงะหรือของหายจากในห้อง ทุกอย่างชี้ไปที่ความจริงว่าทั้งคู่ออกจากห้องด้วยความสมัครใจในเช้าวันนั้น แต่ไม่ว่าเพราะเหตุผลใดพวกเขากลับไม่เคยไปถึงจุดหมายปลายทางเลย เนินเขาเงียบสงบของเทียนมู่ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านความงามและความสงบกลับกลายเป็นฉากหลังของคดีปริศนาสะเทือนขวัญ และเมื่อทีมสืบสวนเริ่มปฏิปต่อชั่วโมงสุดท้ายของทั้งคู่ พวกเขาเริ่มสงสัยว่าคดีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม ใครบางคนได้ติดตามแดเนียลและเอมิลี่อยู่ และใครบางคนกำลังรอช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อโจมตี ในช่วงบ่ายของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า คดีของแดเนียลและเอมิลี่รีดได้กลายเป็นคดีลำดับต้นๆของตำรวจฮ่องกง การพบศพของทั้งคู่ที่อ่างเก็บน้ำเทียนมู่ได้เขย่าความรู้สึกของประชาชน และเมื่อสื่อต่างประเทศหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมารายงานอย่างกว้างขวางความกดดันก็ถาโถมสู่เจ้าหน้าที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้นำในการสืบสวนคือสารวัตรนักสืบซามูเอล วอง เจ้าหน้าที่มากประสบการณ์ที่เคยจัดการคดีใหญ่มาแล้วมากมาย ในระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ขั้นตอนแรกของเขาคือการปฏิปต่อลำดับเวลาของการเคลื่อนไหวสุดท้ายของทั้งคู่ เริ่มจากช่วงที่พวกเขาออกจากโรงแรมฮาร์เบอร์วิวในเช้าวันที่ หก มีนาคม ภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันว่าทั้งคู่ออกจากโรงแรมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบสองนาที ตรง จากนั้นทั้งสองเดินไปยังสถานี เอ็ม ที อาร์ ย่านวาย ซึ่งพวกเขาใช้บัตรออคโตปัสแตกเข้าในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที อย่างไรก็ตามเมื่อตำรวจดึงภาพจากกล้องของสถานีมาตรวจสอบก็พบสิ่งที่ผิดปกติ แดเนียลและเอมิลี่ไม่ได้ขึ้นรถไฟ แต่กลับถูกเห็นว่ากำลังพบกับชายคนหนึ่งใกล้ทางออกด้านข้างของสถานี ชายคนนั้นดูเหมือนจะเป็นคนท้องถิ่น สวมเสื้อฮู้ดสีเข้มกับกางเกงยีน เขาทักทายทั้งคู่ด้วยท่าทีสบายๆราวกับรู้จักกันมาก่อน หลังจากพูดคุยกันเพียงไม่ถึงสองนาทีแดเนียลและเอมิลี่ก็เดินตามเขาออกไปนอกสถานี และนั่นคือภาพสุดท้ายที่พวกเขาถูกบันทึกไว้โดยกล้องสาธารณะก่อนจะหายไปตลอดกาล นักสืบเริ่มทำงานทันทีเพื่อระบุตัวชายคนนั้น ใบหน้าของเขาถูกบดบังบางส่วนด้วยฮูดดี้แต่กล้องวงจรปิดของสถานีหนึ่งสามารถจับภาพด้านข้างของใบหน้า ได้ ตำรวจนำภาพไปตรวจสอบด้วยระบบจดจำใบหน้าในฐานข้อมูลแต่ไม่พบความเชื่อตรงใดๆในทันที นั่นแปลว่าผู้ต้องสงสัยอาจไม่มีประวัติอาชญากรรม หรือไม่ได้เป็นพลเมืองกง ในขณะเดียวกันทีมพิสูจน์หลักฐานยังคงดำเนินการตรวจสอบที่เกิดเหตุ บริเวณอ่างเก็บน้ำเทียนมู่ พวกเขาเก็บรวบรวมหลักฐานสำคัญหลายชิ้น รวมถึงรอยรองเท้าบางส่วนใกล้จุดที่พบศพ รวมถึงเศษขี้เถ้าบุหรี่ที่ไม่ตรงกับสิ่งใดก็ตามที่พบในตัวของแดเนียลหรือเอมิลี่ ต่อมารายงานพิษวิทยาเปิดเผยว่าเอมิลี่ถูกวางยาก่อนเสียชีวิต ขณะที่แดเนียลมีร่องรอยของการต่อสู้ บาดแผลป้องกันปรากฏชัดบนมือและแขนของเขา ความรุนแรงของการโจมตีชี้ว่าแดเนียลพยายามปกป้องภรรยาของเขา แต่คนร้ายที่ลงมือในวันนั้น เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี และลงมือด้วยความโหดเหี้ยมที่แม่นยำ ทีมสืบสวนยังได้ทำการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของทั้งคู่ ซึ่งพบอยู่ในกระเป๋าถือของเอมิลี่โดยปิดเครื่องไว้ ที่น่าประหลาดใจคือทั้งสองเครื่องถูกล้างข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นข้อความล่าสุดหรือประวัติการโทร มันชัดเจนว่ามีใครบางคนตั้งใจลบข้อมูลออกจากโทรศัพท์หลังการฆาตกรรม เป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจบังคับให้เหยื่อปลดล็อกเครื่องก่อนจะลบข้อมูลเพื่อลบร่องรอย ที่โรงแรมตำรวจได้สัมภาษณ์พนักงานต้อนรับและทีมทำความสะอาด ไม่มีใครรายงานว่าเห็นสิ่งใดผิดปกติ เลย อย่างไรก็ตามมีแขกคนหนึ่งที่พักห้องห่างจากห้องของแดเนียลและเอมิลี่ไปเพียงสองห้องให้ข้อมูลสำคัญ เขาเล่าว่าได้ยินเสียงคนโต้เถียงกันบริเวณทางเดินหน้าห้องในคืนก่อนที่ทั้งคู่จะหายตัวไป ตามคำให้การของพยานเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า มีนาคมมีชายคนหนึ่งที่พูดด้วยสำเนียงแปลกๆกำลังทะเลาะกับแดเนียลใกล้ลิฟต์ น่าเสียดายที่แขกคนนั้นไม่สามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้มากนัก และในตอนนั้นก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อสิ้นสุดวันแรกของการสืบสวนอย่างเต็มรูปแบบคำถามสำคัญหลายข้อยังคงไม่ได้คำตอบ ทำไมแดเนียลกับเอมิลี่จึงออกจากสถานีไปกับชายแปลกหน้า พวกเขาไปสิ้นสุดอยู่ในเนินเขาห่างไกลของเทียนมู่ได้อย่างไร และทำไมโทรศัพท์ของพวกเขาจึงถูกลบข้อมูลโดยเจตนา แม้ว่าหลักฐานจะค่อยๆเริ่มเชื่อมโยงกันเป็นภาพรวมแต่มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนสำหรับสารวัตรหว่องและทีมของเขา คดีนี้ไม่ใช่อาชญากรรมแบบสุ่ม แดเนียลและเอมิลี่รีถูกเลือกเป็นเป้าหมายอย่างตั้งใจ แต่คำถามใหญ่ที่สุดยังคงอยู่ พวกเขาถูกเลือกโดยใครและทำไม จนถึงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันสิบเก้า หลังจากการสืบสวนอย่างเข้มข้นมานานถึง สาม วัน ในที่สุดทีมของสารวัตรหว่องก็พบเบาะแสสำคัญที่พลิกแนวทางของคดีทั้งหมด ขณะตรวจสอบบันทึกทางการเงินของผู้ตายทีมสืบสวนพบว่าบัตรเครดิตของแดเนียลรีดถูกใช้งาน หลังจากเวลาประเมินการเสียชีวิตเพียงไม่กี่ชั่วโมง เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ หก มีนาคมมีการทำธุรกรรมเป็นเงิน สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ฮ่องกงที่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหรูแห่งหนึ่งในซิมซาโชย ซึ่งเป็นย่านการค้าที่คึกคักห่างจากจุดเกิดเหตุเกือบ สิบสอง กิโลเมตร และการซื้อสินค้าครั้งนี้ไม่มีเหตุผลรองรับเลยตามรายงานของแพทย์นิติเวช แดเนียลน่าจะถูกฆ่าระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา แล้วบัตรของเขาถูกใช้หลังจากนั้นได้อย่างไร นักสืบรีบตรงไปที่ร้านและขอภาพจากกล้องวงจรปิด สิ่งที่พวกเขาเห็นกลับทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งลึกลับมากขึ้น ในวิดีโอชายคนหนึ่งที่มีลักษณะตรงกับคนที่เห็นที่สถานี เอ็ม ที อาร์ วูใจ คนเดียวกับที่พาแดเนียลและเอมิลี่ออกไปในเช้าวันนั้น เขากำลังอยู่ที่เคาน์เตอร์ซื้อสมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์สองเครื่อง เขายื่นบัตรเครดิตของแดเนียลและเซ็นใบเสร็จอย่างไม่ลังเล แม้ว่าเขาจะใส่หมวกแก๊ปและแว่นกันแดด แต่ท่าทางของเขานิ่งมั่นใจและดูเหมือนคนที่เคยทำเรื่องแบบนี้มาแล้ว แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดสายตานักสืบยิ่งกว่า หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเขาดูกังวลและหน้าซีด นั่นคือเอมิลี่ รีด เป็นครั้งแรกที่นักสืบตระหนักได้ว่าเอมิลี่อาจยังมีชีวิตอยู่หลายชั่วโมงหลังจากแดเนียลถูกฆ่า ในวิดีโอเธอก้มหน้าหลบสายตาไม่พูดอะไรกับพนักงาน ขณะที่ชายคนนั้นทำธุรกรรมจนเสร็จ เมื่อพวกเขาออกจากร้านไปด้วยกัน เธอดูเหมือนจะเดินตามเขาไปโดย สมัครใจ แต่นักสืบเชื่อว่าเธอทำไปเพราะถูกข่มขู่ นี่เปลี่ยนทุกอย่าง ก่อนหน้านี้ตำรวจเชื่อว่าทั้งคู่ถูกฆ่าพร้อมกัน อาจจะเป็นผลจากการปล้นที่ผิดแผน แต่ตอนนี้หลักฐานกลับชี้ไปยังความจริงที่มืดมิดกว่านั้น แดเนียลถูกฆ่าก่อน ขณะที่เอมิลี่ถูกบังคับให้ร่วมมือแล้วจึงถูกสังหาร และถูกนำร่างมาทิ้งข้างสามีของเธอ ทีมสืบสวนเร่งระบุตัวชายในวิดีโอ พวกเขาเพิ่มความคมชัดของภาพและส่งเข้าระบบฐานข้อมูลระดับนานาชาติ หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมง ในที่สุดก็ได้ตัวตนของเขา ชื่อของเขาคือวิกเตอร์เฉิงชาวฮ่องกงอายุ สามสิบสี่ ปี มีประวัติด้านการฉ้อโกง ขโมยข้อมูลตัวตน และต้องสงสัยว่ามีความเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติ เขาเคยถูกจับสองครั้งในปี สองพันสิบหก แต่กลับรอดคุกอย่างมีเงื่อนงำ จากนั้นเขาก็หายตัวไปจากระบบ จนตอนนี้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีฆาตกรรมโหดของแดเนียลและเอมิลี่ รีด แต่ยังมีคำถามสำคัญหนึ่งข้อที่ยังคงค้างอยู่ ทำไมต้องเป็นพวกเขา เมื่อนักสืบขุดลึกลงไปในบันทึกโทรศัพท์ของวิกเตอร์เฉิง ซึ่งได้มาภายใต้หมายฉุกเฉิน พวกเขาค้นพบข้อความหลายฉบับที่ถูกส่งก่อนเกิดเหตุสองสัปดาห์ ข้อความสั้นแต่เปิดเผยความจริงที่น่าขนลุก วิกเตอร์ พวกเขาจะมาถึงเดือนหน้า คู่รักจากออสเตรเลียเป้าหมายง่าย ผู้ติดต่อไม่ทราบชื่อ ทำให้ดูเหมือนบังเอิญ งานต้องสะอาด วิกเตอร์เข้าใจ รับเงินหลังส่งงาน ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่านี่ไม่ใช่การทำร้ายแบบสุ่มต่อชาวต่างชาติ แดเนียลและเอมิลี่ถูกระบุเป็นเป้าหมายก่อนจะมาถึงฮ่องกงเสียอีก มีใครบางคนรอพวกเขาอยู่ มีคนสั่งฆ่าพวกเขา แต่ใครที่อยู่เบื้องหลัง ใครที่ต้องการให้คู่รักธรรมดาคู่นี้ตาย และที่น่าขนลุกที่สุดคือ คนที่สั่งการยังคงเฝ้าดูอยู่จากเงามืด สารวัตรหว่องรู้ทันทีว่าพวกเขาไม่ได้ตามล่าฆาตกรเพียงคนเดียวอีกต่อไป พวกเขากำลังคลี่คลายการลอบสังหารแบบมีสัญญา และยิ่งขุดลึกลงไปก็ยิ่งเข้าใกล้ขบวนการสมรู้ร่วมคิดที่ใหญ่กว่าที่ใครคาดคิด จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า คดีนี้ได้กลายเป็นภัยอันตรายระดับสูง สิ่งที่เริ่มต้นจากคดีฆาตกรรมสองศพสุดสะเทือนใจ ตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมที่ถูกวางแผนมาอย่างรอบคอบ การค้นพบชื่อวิกเตอร์เฉิงในฐานะผู้ต้องสงสัยหลัก และข้อความที่น่ากลัวซึ่งกล่าวถึงแผนลอบสังหาร ยืนยันแล้วว่าเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติกำลังอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง แต่ทำไมคู่รักข้าวใหม่ปลามันทันธรรมดาดูเผินๆกลับกลายเป็นเป้าหมายของการลอบสังหารระดับมืออาชีพได้ สารวัตรหว่องและทีมของเขาทำงานกันตลอดเวลา พวกเขาขยายการสืบสวนออกไปถึงระดับนานาชาติติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทางการออสเตรเลีย เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตของแดเนียลและเอมิลี่ที่เมืองเมลเบิร์น สิ่งที่พวกเขาพบกลับเพิ่มความซับซ้อนเข้าไปอีกขั้น แดเนียลเคยทำงานเป็นนักวิเคราะห์ทางการเงินในบริษัทลงทุนเอกชนแห่งหนึ่ง ไม่กี่เดือนก่อนออกทริปเขาได้มีส่วนช่วยเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางในการสืบสวนคดีซื้อขายหุ้นโดยใช้ข้อมูลวงใน ตามข้อมูลจากตำรวจออสเตรเลียแดเนียลได้ให้ข้อมูลในฐานะผู้แจ้งเบาะแสนิรนาม หลักฐานที่เขาให้ช่วยเปิดโปงเครือข่ายฟอกเงินมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ ที่เชื่อมโยงกับบัญชีลับนอกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงฮ่องกง ทันใดนั้นทุกอย่างก็เริ่มมีเหตุผล แดเนียลไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดา โดยไม่รู้ตัวการให้ความร่วมมือของเขากับทางการอาจทำให้เขาตกเป็นเป้า นักสืบสงสัยว่าอาจมีคนในขบวนการฟอกเงินรู้ถึงบทบาทของเขาและวางแผนกำจัด สิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้คือ พวกเขาติดตามแดเนียลอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร แม้กระทั่งรู้วันเวลาและสถานที่ของฮันนีมูนของเขา ขณะที่สารวัตรหว่องเชื่อมจุดทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทีมของเขาก็เร่งตามหาวิกเตอร์ เฉิง พวกเขาตามรอยการเคลื่อนไหวล่าสุดไปยังโรงแรมราคาถูกในมงก๊ก แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงในเย็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พวกเขาก็ช้าไปแล้ว วิกเตอร์ถูกพบเป็นศพในห้องพักกระสุนเจาะศีรษะเพียงนัดเดียว ถูกจัดฉากให้ดูเหมือนฆ่าตัวตาย แต่ตำรวจไม่เชื่อ ไม่มีลายนิ้วมือบนปืนเลยแม้แต่น้อย และไม่มีหลักฐานว่าวิกเตอร์เคยซื้อปืนด้วยตัวเอง ข้างศพของเขาเจ้าหน้าที่พบโทรศัพท์มือถือที่ถูกเผา และโน้ตเขียนด้วยลายมือที่มีเพียงสามคำสั้นๆที่น่าขนลุก นี่ได้ชำระ เงียบ ชายคนเดียวที่พาแดเนียลและเอมิลี่ไปสู่ความตาย ถูกทำให้เงียบเสียงไปแล้ว มันชัดเจนว่ามีใครบางคนเหนือกว่ากำลังเก็บกวาดจุดอ่อนทุกจุด การสืบสวนมาถึงทางตัน เมื่อไม่มีวิกเตอร์ร่องรอยทั้งหมดก็เย็นเฉียบ แต่สารวัตรหว่องยังไม่ยอมแพ้ เขาสั่งให้ทีมทำการตรวจสอบทางดิจิทัลกับข้อมูลการเงินของวิกเตอร์ ภายในไม่กี่วันพวกเขาพบการโอนเงินจำนวนมากที่ไม่สามารถอธิบายได้ จากบริษัทเปลือกนอกที่ตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเชื่อว่าเป็นฉากหน้าในการฟอกเงินจากอาชญากรรม โครงสร้างเจ้าของบริษัทถูกซ่อนไว้ภายใต้ชื่อปลอมหลายชั้น แต่ข้อความบางส่วนที่หลุดออกมาบ่งชี้ถึงการมีส่วนเกี่ยวข้องของบุคคลระดับสูง คนที่รู้จักกันในชื่อเพียงว่ามิสเตอร์เค ณ จุดนั้นสารวัตรหว่องรู้แล้วว่า คู่รักคู่นี้ก้าวเดินเข้ามาในเป้ากลางของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ การที่แดเนียลให้ความช่วยเหลือในการสืบสวนที่ออสเตรเลีย ได้กลายเป็นภัยคุกคามต่อเครือข่ายของพวกเขา และตอนนี้คนที่อยู่เบื้องหลังก็กำลังปิดปากทุกคนที่อาจเชื่อมโยงพวกเขาเข้ากับอาชญากรรมนี้ได้ ตอนนี้กลายเป็นการแข่งขันกับเวลา ถ้ามิสเตอร์เคได้กำจัดวิกเตอร์ไปแล้วคนถัดไปในรายชื่อของเขาคือใคร และที่สำคัญกว่านั้น ผู้ที่สั่งการฆ่าแดเนียลและเอมิลี่จะพยายามกำจัดทุกคนที่ขุดลึกเกินไปในคดีนี้หรือไม่ ฮ่องกงไม่ใช่แค่ที่เกิดเหตุอีกต่อไปมันกลายเป็นศูนย์กลางของการปกปิดคดีที่ร้ายแรง จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสิบเก้า ผ่านไปเกือบสองสัปดาห์ หลังจากการฆาตกรรมอันโหดเหี้ยมของแดเนียลและเอมิลี่ รีด การสืบสวนได้เข้าสู่ขั้นที่อันตรายและละเอียดอ่อนที่สุด โดยวิกเตอร์เฉิงเสียชีวิตและหลักฐานที่ชี้ไปที่บุคคลลึกลับที่รู้จักกันในชื่อมิสเตอร์ เค สารวัตรหว่องรู้ว่าโอกาสที่จะนำผู้บงการมาลงโทษนั้นน้อยนิดแต่ทีมของเขาก็ยังคงเดินหน้าไม่ย่อท้อ พวกเขามุ่งมั่นที่จะเกียรติยศให้กับความทรงจำของคู่รักวัยเยาว์ผ่านการทำงานที่ไม่หยุดหย่อน ด้วยความร่วมมือกับอินเตอร์โพลและเจ้าหน้าที่ออสเตรเลียนักสืบพบเครือข่ายธุรกรรมที่เชื่อมโยงกับระบบบัญชีต่างประเทศที่ซับซ้อน บัญชีเหล่านี้เชื่อมโยงกับธุรกิจต่างๆที่กระจายไปในสิงคโปร์มาเลเซียและมาเก๊าซึ่งทั้งหมดเชื่อว่าเป็นหน้ากากของกลุ่มอาชญากรรม ที่เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมทางการเงินการแบล็กเมล์และการสังหารที่มีเป้าหมาย แต่เมื่อทีมของสารวัตรหว่องพยายามจะขุดลึกลงไปอุปสรรคเริ่มปรากฏขึ้น พยานปฏิเสธที่จะร่วมมือข้อคำขอข้อมูลถูกปฏิเสธช่องโหว่ทางกฎหมายทำให้เอกสารสำคัญไม่สามารถไหลออกมาได้ มันเริ่มชัดเจนว่ามิสเตอร์เคไม่ใช่แค่อาชญากรชั้นสูงแต่เป็นคนที่มีอิทธิพลมีเงินและมีอำนาจในการทำให้หลักฐานหายไป ถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมายแต่การค้นพบที่สำคัญกลับเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เจ้าหน้าที่ศุลกากรที่สนามบินนานาชาติฮ่องกงได้จับกุมชายคนหนึ่งที่พยายามจะขึ้นเครื่องบินไปไทเป ผู้โดยสารคนนี้ถูกระบุว่าเป็นลียามฟอสเตอร์เป็นชาวออสเตรเลียที่เพิ่งเดินทางเข้าฮ่องกงเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ก่อนที่การฆาตกรรมของแดเนียลและเอมิลี่จะเกิดขึ้น ในกระเป๋าเดินทางของลียามฟอสเตอร์เจ้าหน้าที่พบเอกสารที่มีภาพถ่ายการติดตามของคู่รักที่ถ่ายในเมลเบิร์นหลายสัปดาห์ก่อนการเดินทางของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีแผนที่ของฮ่องกงที่ระบุเส้นทางการเดินทางที่คู่รักจะไปและข้อมูลโรงแรม ภายใต้การสอบปากคำฟอสเตอร์เผยรายละเอียดที่ทำให้ขนลุกเขายอมรับว่าได้รับการว่าจ้างให้ติดตามการเคลื่อนไหวของแดเนียลและเอมิลี่ก่อนการมาถึงฮ่องกง หน้าที่ของเขาคือการเฝ้าติดตามเพียงแค่ยืนยันกำหนดการของพวกเขาและรายงานกลับ การสังหารที่เขาบอกว่าเป็นการจัดการทั้งหมดโดยมิสเตอร์เคซึ่งเขาไม่เคยพบหน้า ฟอสเตอร์ให้รายละเอียดเกี่ยวกับอีเมลที่เข้ารหัสและใบเสร็จการชำระเงินซึ่งช่วยในการติดตามการดำเนินงานของแผนการค้าค่าจ้าง แต่เมื่อถูกถามว่าทำไมแดเนียลและเอมิลี่ถึงถูกจับเป้าหมายอย่างรุนแรงฟอสเตอร์ให้คำยืนยัน ที่น่าสยดสยองสุดท้าย แดเนียลไม่ได้ถูกกำหนดให้กลับจากฮันนีมูนฟอสเตอร์ยอมรับว่าพวกเขารู้ว่าแดเนียลพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในออสเตรเลียและเขารู้มากเกินไปเกี่ยวกับการดำเนินการทางการเงินของพวกเขา หากเขารอดชีวิตทั้งเครือข่ายจะเสี่ยงเปิดเผย ด้วยคำให้การของฟอสเตอร์เจ้าหน้าที่ฮ่องกงรวบรวมหลักฐานพอสมควรในการออกหมายจับระหว่างประเทศสำหรับหลายคนที่เชื่อมโยงกับกลุ่มอาชญากรรม อย่างไรก็ตามมิสเตอร์เคยังคงหลบหนีตัวตนของเขายังคงถูกซ่อนอยู่อยู่หลังโปรซีและหน้ากากปลอมหลายชั้นและไม่เคยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ จนถึงวันนี้เชื่อว่ามิสเตอร์เคยังคงปฏิบัติการอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมีเงินและอิทธิพลคอยปกป้อง ครอบครัวของแดเนียลและเอมิลี่มาถึงฮ่องกงในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เข้าร่วมพิธีระลึกส่วนตัวที่จัดขึ้นใกล้กับอ่างเก็บน้ำติธรรม สารวัตรหว่องได้บรรยายข้อมูลการสืบสวนให้พวกเขาฟังโดยตรงแม้ว่าความยุติธรรม จะยังไม่สมบูรณ์แต่พวกเขาก็รู้สึกขอบคุณสำหรับคำตอบและรู้ว่าการตายของพวกเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลมาจากความกล้าหาญของแดเนียลที่เปิดเผยกิจกรรมอาชญากรรม จนถึงเดือนเมษายน สองพันสิบเก้า คดีนี้ได้รับการจัดประเภทอย่างเป็นทางการว่าเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานขององค์กรอาชญากรรมระหว่างประเทศและยังคงเปิดการสืบสวนร่วมกันระหว่างฮ่องกงออสเตรเลียและอินเตอร์โพล สารวัตรหว่องยืนอยู่ที่ขอบอ่างเก็บน้ำหลายเดือนหลังจากนั้นคิดถึงคดีนี้ น้ำที่สงบและภูเขาที่เงียบสงบดูเหมือนไม่มีร่องรอยของความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นที่นั่น เขารู้ว่าตราบใดที่คนอย่างมิสเตอร์เคยังคงดำเนินการอยู่จากเงาเมื่อจะมีแดเนียลและเอมิลี่คนอื่นๆที่เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ถูกพาดพิงในการแย่งชิงอำนาจและความโลภ แต่อย่างน้อยตอนนี้โลกได้รู้เรื่องราวของพวกเขาและการไล่ล่าหาความยุติธรรมยังไม่สิ้นสุด